ไม่คิดค่ะตอนปีปีหนึ่งอะไรเงี้ยเราเริ่มเริ่มเริ่มสักสักแบบ เอ เอฟ สองเนี่ยก็เริ่มคิดว่าอายุเราก็ใกล้แล้วนะปีหน้าถ้า เอ เอฟ สามเราสิบแปด
อืม
เราควรจะไปสมัครเพราะว่า
เอาคิดอย่างนี้เลยเหรอ
คิดคิดคิดว่าควรควรไปสมัครน่าน่าน่าจะลองดูคืออยากลอง
น่าจะ แล้วบอกใครไหม
ก็ ก็บอกค่ะก็ก็คุยไปเรื่อยเพราะว่ามีมีน้องมีคุณแม่
อ่าอ่าอ่าขโมยซีนกันเข้าไปอ่ะอ่ะอ่ะ
ค่ะก็
ไม่ช่วยแล้วยัง
ก็เลยก็เลยสมัครตั้งแต่ เอ เอฟ สาม
ฮะ
เอ เอฟ สี่ เอ้ย เอ เอฟ สาม เอ เอฟ ห้า แล้วก็ เอ เอฟ หก สามปีเลย
นี่ สมัครสามรอบนะครับ
ก็
ถ้าสมมติว่าเป็นบางคนรอบแรกไม่ได้พอยเจ๊ง
เพราะว่าอย่างน้อยๆเราครั้งแรกเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าอย่างน้อยๆคณะกรรมการหน้าตาเป็นยังไงในห้องมันกดดันแค่ไหนจะมีคนประเภทไหนไปออดิชั่นบ้าง
สร้างความลดความตื่นเต้นเออเราไปอย่างนั้นก็ได้รู้
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปไปปรับตัวเอง
ฮะ
อ่าปรับตัวเองมาอ่ะอีกรอบนึงอาจจะยังไม่ work เท่าที่ควรหรือมันอาจจะมีคนที่ดีกว่าเราเลยคิดว่าเราจะทำไงให้มันเด่นออกมาจากตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออนี่ อันนี้คือวิธีคิดที่ดีว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าเราไม่ดีแต่อาจจะมีคนที่เหมาะกว่า สองเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
นะตรงนั้น
การแข่งขันมันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้อยู่แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้เราเฟลอย่างเดียวมันทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองมากกว่าถูกไหม
แต่แต่ไม่ผิดที่จะร้องไห้เป็นอาทิตย์ไม่ผิดที่จะขี้มูกโป่งตาบวม
ไม่ผิดร้องไปเถอะไม่เป็นไรหรอกมันก็ธรรมดาแล้วก็เราเราตั้งใจอ่ะเราก็เฟลบ้างเป็นธรรมดาแต่ก็ไม่ใช่ว่าจม
ค่ะ ใช่
แช
พ่อสองปีปุ๊บออดิชั่นสดไม่ผ่านคือคือรอบรอบ
อืม
เอ เอฟ เอ เอฟ ห้าเนี่ยติดห้าสิบคนแต่ว่าไม่ไม่ติดสิบสองคนใช่ก็ขยับขึ้นมาหน่อยแล้วแล้วรอบสุดท้ายใน
ก็ขยับขึ้นมาหน่อยนึงอ่า
เอ เอฟ หก นี่สมัครแบบคลิปค่ะ
ส่ง
แล้วก็ส่งคลิปมา
ส่งคลิป
ก็เลยคิดว่า
หลุด
เพราะว่าเวลาเวลาเราไปไปออดิชั่นต่อหน้ากรรมการเนี่ยเราจะสั่นใช่ลงเพลงไอ้ที่ซ้อมมาเนี่ยก็แบบหมด
เราเกรงใช่ไหมอ่า ลืมหมด
เออเขาหลืบกีบเมฆไปหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือแค่แบบสามสิบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
เออฮะ เออก็คือรู้จักตัวเองด้วยว่าเฮ้ย
ก็เลยแบบว่า
ข้อเสียของเราเนี่ยคือเราสั่นเราตื่นเต้นเรานี่เรานั่นต่างๆก็เปลี่ยนแนว
แล้วเรา แล้วเราก็เต็มที่ ใช่เต็มที่ต่อหน้ากล้องไปเลยเราอยากให้เขาดูตรงไหนก็ตัดเลยว่าหนูตัดเองด้วยเอาแบบตรงนี้เลยเอาตรงนี้ขึ้นก่อนตรงนี้ตรงหลังอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราไม่ต้องรอให้เขาบอกว่าเพลงลูกทุ่งสินั่นดีนี่ดีนี่นั่นดีอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็เอ่ออย่างน้อยๆในในในคลิปนั้นเราสามารถแบบสื่อถึงตัวเราได้มากเช่นแบบว่าความเป็นศิลปะความเป็นตรงนั้นตรงนี้แนวคิดของเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆแค่หนูเชื่อว่าไอ้ฟอนต์ฟอนต์หนังตัวหนังสือหรือว่าไอ้การมูฟเปลี่ยนใช่มันก็น่าจะเห็นความคิดอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่า เออ จัดให้เลย อ่าฮะ อ่า วิธีตัดต่ออะไรยังไง อืมนะ
ซึ่งซึ่งจริงๆเขาเขาไม่ได้ดูเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เราว่าน้องๆตรงนี้ต้องมีสักคนหนึ่งอะที่แบบว่ามีไอดอลในใจเป็นพี่พีเอฟไม่ว่าจะซีซั่นไหนก็ตามเนี่ยถ้าอยากเราก็ไม่ไม่เสียหายที่จะลองนะ
แต่เราก็ทำไปแล้ว ค่ะ
การลองอะอย่างน้อยก็ได้รู้ใช่ไหมอย่างน้อยเราก็ได้รู้อย่างให้ได้หรือไม่ได้มันเป็นอีกเรื่องนึงแหละแต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเฮ้ยเรากล้าเราชอบเรา เราอยากลองไปไปมาอาจจะแบบว่าส่งคลิปไปแล้วคนพบว่าตัวเองชอบตัดหนังก็ได้ใช่ไหมเออก็กลายเป็นคนตัดต่ออ้าวของมันไม่แน่ของอย่างนี้นะอ่ะว่าไงครับคุณอิฐครับ
อะไรอย่าง